ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
ทหารผ่านศึกนี่คือทหารที่ผ่านสมรภูมิรบนะครับทุกสมรภูมินะครับ นั่นแหละเรียกว่าทหารผ่านศึกในความรู้สึกนะครับ
คำว่าทหารผ่านศึกเนี่ยนะ มันเป็นนิยามของ ไอ้พวกเจ้านาย เพื่อจะตั้งขึ้นมา ว่าจะช่วยเหลือทหารผ่านศึก
ทหารเนี่ยออกไปร่วมรบ ที่ชายแดน
สมัครไป นะ สมัครไปรบเอง แล้วก็สองถูกส่งไป
ทองหลังองค์ พระปฏิมา
ภูเขาสูงแผ่นดินกว้างทางรบ เรายกทัพฝ่าทหาร ใครความฝันฟาดแหลกลาน ล้างผลาญปีผลวอดวาย ชีวิต
สงครามเวียดนามนี้ลงไปสมัยนั้นเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบ